เรื่องราวเกิดขึ้นในโลก Talamh ที่ถูกทำลายโดยหายนะเวทมนต์จนผู้คนหวาดกลัวเวทมนต์และ Sun King Azra ใช้จังหวะนี้กดขี่เหล่าพ่อมดด้วยกองทัพ Crimson Order เราได้รับบทเป็นกลุ่มฮีโร่คนนอกอย่าง Galandra นักรบหญิงดาบยักษ์ผู้ใช้เวทมนต์ necromancy Karl คนแคระคนสุดท้ายที่เชี่ยวชาญปืนโบราณและหมัดหนักและยังมีผู้กล้าลึกลับอย่าง Brome กับ Cider ที่เข้าร่วมการปฏิวัติเกมนี้มีระบบต่อสู้ที่รวดเร็วเน้นคอมโบเชื่อมเวทมนต์กับการโจมตีและใช้เคาน์เตอร์เวทเพื่อพลิกสถานการณ์จุดเด่นคือการเล่นซ้ำที่ไม่เหมือนเดิมครับมีเส้นทางและเหตุการณ์สุ่มให้ค้นหาพร้อมงานศิลป์สุดละเมียดจาก Supamunks และดนตรีประกอบสุดยิ่งใหญ่โดย composer ระดับโลก จะเล่นคนเดียวหรือ co-op กับเพื่อนก็เร้าใจทั้งคู่ นี่คือ Rogue Beat 'em up ที่อาจกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของเกมแอคชั่นแห่งยุคครับ
You'll reach new regions with stronger enemies. Choose carefully which rituals and gear to collect. And keep those beat 'em up reflexes well oiled to finally reach Azra's tower. The journey will be long, but the mission is of utmost importance. Let no aberration stop you.